สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับชีอีกแล้วนะคะ คือชีเป็นอะไรก็ไม่รู้พูดอย่างนี้ทุกคลิปเลย โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ ชีจะมาสอนวิธีการทำหน้าพุ่ง หน้าเล็ก หน้าเรียว หน้ามีมิตินะคะ เพราะว่ามีคนชอบคอมเมนต์มาถามว่าทำจมูกที่ไหน ทำแบบทำไมหน้าเล็ก ทำไมหน้าแบบชอบหน้าช้ำๆนี้มันแบบมันไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมมากขนาดนั้นแล้ว
ทำ
เพราะว่าเมคอัพเนี่ยมันช่วยได้ทุกอย่างจริงๆอะมันแบบว่าขั้นตอนเนี่ยมันก็แบบ
ให้ลองไปดูกันเลย
ง่ายมากนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะชีทำการ shading และไฮไลท์ทุกอย่างไปแค่ด้านเดียวเท่านั้นก็คือด้านนี้นะคะ เห็นไหมว่ามันจะแบบด้านนี้มันจะดูมีมิติ แล้วก็เวลาโดนกระทบกระแสงเนี่ย ตรงนี้มันจะแบบไฮไลท์มันจะวาวขึ้นนะคะ วันนี้ชีก็เลยจะมาบอกเลยว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ ต้องลง shading เนื้อครีมก่อนเพื่อความติดทนอยู่ได้ทั้งวันแน่นอน ชีใช้ shading ของ MTI นะคะ สีมันเข้มมาก อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ถูๆ ยังไม่พอ เสร็จแล้วก็แตะต่ออย่างนี้ เสร็จแล้วก็ทำการทำตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นมุมแบบ 90 องศาอะไรเงี้ย จากนั้นก็ใช้NARS Illuminator ต่อนะคะ ทาไฮไลท์ 3 จุดบริเวณโหนกแก้ม นะคะ ลงแป้งพับไปเลย ต่อมาจะใช้พวกฝุ่น เริ่มแรกใช้ shading ฝุ่นของ MAC เหมือนเดิมนะคะ อันนี้อาชีใช้สี Dark นะคะ มันเป็น Mineral Skin Finish ชีจะใช้แปรงของ
ใช่ไหม
Sigma แปรงเนี้ย แค่นี้ค่ะ จบแล้วอะ จบแล้วจริงๆ เพราะว่าเราลงครีมไปแล้ว เราไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะเลย ไฮไลท์ยังไม่พอ ไฮไลท์เนี่ยชีใช้ไฮไลท์สีขาวของ MTI เหมือนชีใช้กับแปรงอย่างเงี้ย
เดิม อันนี้
อย่างแรกดั้งดูนะ เสร็จแล้วสีขาวเนี่ยชีจะเอามาไฮไลท์รอบดวงตา เพราะชีชอบให้ตามันดูแบบ โอ้ดูขาวๆวิงวิง ตรงโหนกแก้มนะคะ คือชีจะมาบอกความแตกต่างของสองยี่ห้อ ความแตกต่างชัดๆนะ อย่างนี้นะ อันนี้ชีทำให้ดูชัดๆนะ สี เบอร์ 1เป็นของ MAC เบอร์ 2 เป็นของ The Balm นี่ สีมันเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเบอร์ 1 อันนี้คือเบอร์ 2 ซึ่งชีจะบอกว่าเวลาลงกับหน้าสีเนี้ยมันไม่ติดเลย แต่สีเนี้ยติดลืม happy กับตัวนี้มากกว่า ชอบหน้าเงาๆมากๆ ตอนนี้คือกำลัง pre-order ของ Sleek ของ Dior ไปก็ยังไม่มาก็เลยยังไม่สามารถทำรีวิวได้ว่าของยี่ห้อไหนดีที่สุดนะคะ ก็อันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของชีแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบคิดไม่เหมือนชีหรืออะไรเงี้ยก็ลองไป ลองดูที่เคาน์เตอร์เลยกัน